คุณผู้ชมคะสำหรับที่เขตปกครองพิเศษอาเจะที่ประเทศอินโดนีเซียในช่วงที่ประสบภัยสึนามิในช่วงแรกๆก็ต้องการความช่วยเหลืออย่างมากจากองค์กรระดับระหว่างประเทศนะคะเพื่อที่จะบรรเทาภัยพิบัติที่เกิดขึ้นอย่างเฉพาะหน้าแต่เมื่อเวลาผ่านไปนานๆก็พบว่าการเยียวยาความรู้สึกโดยเฉพาะความรู้สึกในจิตใจของเด็กๆเป็นเรื่องที่สำคัญยิ่งกว่าค่ะติดตามรายงานจากคุณวรลักษณ์อิสรางกูลณอยุธยาค่ะ
โรงเรียนมัธยม SMA1 อุงกุลไบตูสลาม ในหมู่บ้านคลิงจอสอารุณ ตำบลคาบูปาเตนอาเจ อยู่ใกล้กับทะเลเพียง 1 กิโลเมตร 10 ปีก่อน สึนามิทำลายอาคารเรียนที่นี่เสียหายทั้งหมด
ถึงแม้ว่าวันนี้โรงเรียน SMA1 อุงกุลไบตุสลาม จะมีอาคารเรียนถูกปลูกสร้างขึ้นมาใหม่ทั้งหมด จนแทบไม่เหลือร่องรอยความเสียหายจากเหตุการณ์สึนามิเมื่อ 10 ปีก่อนให้เห็น แต่คุณครูที่นี่บอกค่ะว่า บาดแผลทางจิตใจยังส่งผลกระทบต่อเด็กๆจำนวนหนึ่ง โดยเฉพาะเด็กๆที่สูญเสียสมาชิกในครอบครัวไปจนเหลือเพียงตัวคนเดียวค่ะ
ก่อนเกิดสึนามิ ที่นี่มีนักเรียน 400 คน แต่เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้ไปถึง 340 คน สุกมาวาตี ครูแนะแนวบอกว่า แม้จะผ่านมาแล้ว 10 ปี แต่สำหรับนักเรียนบางคน ร่องรอยความเจ็บปวดยังติดอยู่ในใจ บางคนซึมเศร้า เก็บตัวเงียบ
Lihat anak seperti itu, saya pertama sekali pengumpulan data dulu. Ya, saya kumpulkan data, baik itu dari teman-temannya, dari guru, dan kalau perlu saya juga kunjungan rumah.
เธอบอกว่าการดูแลนักเรียนที่ยังมีปัญหาสภาพจิตใจต้องใกล้ชิด เพราะแต่ละคนมีปัญหาแตกต่างกัน ต้องหาข้อมูลของเด็กให้มากที่สุด คุยกับเพื่อนของพวกเขาและไปเยี่ยมที่บ้าน
Yang dibantu bekerja sama dengan PMI itu, Red Cross itu ya, bekerja sama dengan PMI kan. Jadi kami di sini di sekolah dipilih ada beberapa orang guru sebagai fasilitator.
สุกมาวาตียังบอกด้วยว่า
Jadi kami dilatih dulu.
หลังเกิด เหตุช่วง 3-4 ปีแรก
Kami ada beberapa orang dilatih.
มีหน่วยงานภาครัฐและกาชาดเข้ามาอบรมครูเกี่ยวกับวิธีการลดผลกระทบทางจิตใจและการเอาตัวรอดจากภัยพิบัติ แต่หลังจากนั้นความช่วยเหลือก็หายไป เธอคิดว่า องค์ความรู้และทักษะเหล่านี้ควรฝึกอบรมอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะกับผู้ที่เป็นครู เพื่อนำไปถ่ายทอดให้เด็กๆและผู้ปกครอง
Setelah kita tidak ikut lagi ya.
ที่นี่เราได้เจอกับเซย่า
<laughs> Apa yang bisa kita
นักเรียนชั้นม.5 วัย 17 ปี
itu kurang tahu. <laughs>
แม้ช่วงเกิดสึนามิ เซย่าจะอายุเพียง 7 ปี แต่เขาก็จำเรื่องที่เกิดขึ้นได้แม่นยำ เซย่าเล่าว่าวันเกิดเหตุ ทุกคนในบ้านกำลังทานอาหารเช้า หลังจากแผ่นดินไหว พ่อของเขาบอกให้ทุกคนออกจากบ้าน แม่อุ้มเขาไว้ แต่เมื่อน้ำมา เขาก็หลุดออกจากอ้อมกอดของแม่
Ada tsunami ya, dalam air itulah kena seng,
เซ ย่าเอาชีวิตรอดด้วยการปีนขึ้นไปอยู่บนต้นมะพร้าวนานนับ
ada kena paku,
ชั่วโมง
ada kena
แต่ก็บาดเจ็บไม่น้อย
sekitar 3 pohon kelapa, sekitar 3 pohon kelapa.
18 วันที่เซย่านอนรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลโดยไม่เจอกับครอบครัว จากนั้นพี่สาวคือคนที่มาเจอและบอกกับเขาว่า สมาชิกในครอบครัวเสียชีวิตรวม 12 คน รวมถึงพ่อและแม่ของเขาด้วย แต่เซย่าเป็นเด็กเพียงไม่กี่คนในโรงเรียนที่เยียวยาจิตใจได้ภายในเวลาไม่นาน
Kenapa terjadinya tsunami? Kenapa sebabnya kenapa naiknya tsunami? Kenapa bagaimana terjadinya, kenapa terjadinya gempa?
เซย่าบอกว่า
Ya, kalau
นั่นเป็นเพราะเขาเชื่อว่า
setelah kita bilang
พระเจ้าต้องการให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
terjadinya kan itu sudah kewajiban
เขายอมรับ และเลือก เดินออกจากความโศกเศร้า
kebala dari Allah. Dan
ทำความรู้จักกับเหตุการณ์สึนามิมากขึ้น
kita juga
หาข้อมูลและวิธีรับมือหากเกิดเหตุการณ์เช่นนี้อีกในอนาคต ทีมข่าวเดินทางมาเยี่ยมเด็กๆในหมู่บ้านเนอเฮินของอาเจ ที่นี่เสียหายจากสึนามิเช่นกัน เด็กกลุ่มนี้กว่าครึ่งผ่านประสบการณ์สึนามิเมื่อ 10 ปีก่อน หลังเกิดเหตุหลายหน่วยงานเข้ามาช่วยเหลือเรื่องสิ่งของและงบประมาณฟื้นฟู ทำให้เด็กๆในหมู่บ้านรวมตัวกัน ตั้งชื่อกลุ่มว่า สังกาอาเนะเชย่า ซึ่งมีความหมายเป็นภาษาไทยว่า ความสุขของเด็กๆ พวกเขาทำกิจกรรมเพื่อความบันเทิงเป็นหลัก ดิลล่าจำเหตุการณ์สึนามิได้แม่นยำ แม้ 10 ปีก่อน เธอจะอายุเพียง 5 ขวบ ภาพที่จำได้ติดตา คือเพื่อนรักของเธอ ขาไปติดที่หลังคา วิ่งหนีไม่ทัน และถูกคลื่นพัดหายไปต่อหน้า
Dibilang trauma, saya pasti masih ingat kali kejadian tuh. Soalnya memang saya setengahnya mengalami. Cuman kalau untuk panik ya kurangin panik. Soalnya kan sekarang udah banyak tuh jalur evakuasi.
ดิลล่าบอกว่าทุกวัน
Ya kita manusia udah pernah mengalami, setidaknya emang trauma gempa sedikit aja sekarang udah pikirannya tetap ke situ.
นี้ เมื่อเกิด แผ่นดินไหว ก็จะนึกถึงเหตุสึ นามิครั้ง นั้น แต่เธอไม่เลือกจมอยู่กับความเศร้า เพราะตั้งแต่เกิดเหตุ พวกเธอได้รับมอบหมายให้ช่วยดูแลและแจกจ่ายของบริจาคให้กับเด็กในหมู่บ้าน ทำให้รู้สึกว่าชีวิตมีคุณค่า และเอาชนะความกลัวด้วยการหาข้อมูลความรู้เกี่ยวกับการเอาตัวรอดจากภัยพิบัติ ทำให้ตื่นตัวและพร้อมหากจะเจอเหตุการณ์สึนามิอีกในอนาคต วรลักษณ์อิสรางกูล ณ อยุธยา ThaiPBS รายงานจากอาเจ ประเทศอินโดนีเซีย